จะต้องการอะไรเดี๋ยวจะเกสรไม่มีอะไรจะให้แล้วหนี้สินพี่แผนก็ใช้
เอา จะอยากได้เกสรเป็นเมียไงแล้ว
นี่ ตายแล้วนี่ไป
เฮ้ย
นี่ปล่อยนะ
ไอ้พันเป็นโลเว้ยมา
ปล่อย ทุเรศนี่
เดี๋ยวคนอื่นมาเห็น
นี่พี่พันช่วยฉันด้วยสิ
เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
ว่าอย่างไร
นี่
เกสร
ทุเรศ
กำนันย้อนกลับมา
พี่พันช่วยฉันด้วย นี่
กำนันไม่มี เวลา
ทุเรศ
ที่จะพูดจาเล่าลือ
ร้องบอกกำนันอย่าพัน
กำนัน
เกสร
ผูกนี่
กำนัน
เกสร
อืม
เว้ย
ไม่อยาก
ปล่อยนะ
ไม่อยากเป็นกำนันเหรอ
ไม่ชอบปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ตำแหน่งกำกำนันหญิงนะ
ฉันไม่ชอบ
นาที
เอ้ย
ขอกำนัน
นาที
อย่าพันผูก
ได้
เกสร นี่มีลูกมีผัว
เอาแป๊ดเลยเว้ย
ท่านเป็นอาเซีย
พี่เตือนนะ
เจ้าสัว มาคิด
นาที
ทำตัวไม่ซื่อ
หนีไปเถอะ
เที่ยวปล้ำสาวเรารานมีอายชาวบ้านเขาเลย
จะยอมไหม
ฉันไม่ยอม
ไม่ยอม
ช่วยด้วย
ไม่ยอมพี่ปรามซะแล้ว
ช่วยด้วย เฮ้ย
เกสรเฮ้ย
นี่ปล่อยนะพี่ผานช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
สาธุสาธุ <laughs> เอ้ย อายุมากแล้ว เมียก็ไม่มีกับเขา อยู่เป็นม่ายมาหลายปี ดีนะได้เจ้าแผนมาเป็นลูกบุญธรรม ก็ยังพลอยไม่ค่อยเหงายังมีเพื่อนคุยเพื่อนปรึกษา ไอเราอยู่คนเดียวนะ อยู่เฉยไม่ได้นะ เล่นพระ <laughs> เต็มพานเชียว นี่ อายุ เยอะแล้วก็ต้องอาศัยพระพึ่งพระ องค์นี้พึ่งได้มาเมื่อปีที่แล้ว ขุนแผนบางขุนพรหม งู เอามาอยู่คู่กับนางกวักในพานเนี่ย ผ่านไปหลายเดือนมาดูใหม่เอ๊ะมันมีลูกกอกโผล่มายังไงตัวหนึ่งไม่รู้ สงสัยขุนแผนจะเล่นนางกวักเข้าแล้ว แม่สรรพคุณไม่ค่อยดีแล้วแต่ไวเหลือเกินนะพอแผนเนี่ย นี่ เหล็กไหล ได้มาจากเพชรบุรี ไม่รู้ไหลไปไหนเหลือแต่กรอบ ไม่มีแล้วไหลไปแล้วเหล็กไหลของเขาดีจริงๆนี่เออ อย่างว่านะคนเราเนี่ย พอมันแก่ตัวแล้ว มันก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็ต้องมาส่องพระเล่นพระ มีเพื่อนมีฝูงนะก็เอาพระมาโชว์เอาพระมาดูกันเออแล้ว <coughs> บูชาทุกวันเนี่ยนะ ก็ขอเลย ขอขุนแผนเนี่ยแหละว่า ขอให้มีอีหนูสาวๆเนี่ยมาติดพันบ้างวิ่งผ่านมาหรือว่ามาเจอกันจะได้มีเมียนะไม่ได้อยู่ต้องอยู่คนเดียวเป็นพ่อไม้มันอยู่ไม่ได้นะสิเออพ่อแผนพ่อแผน ขอนะขอสักทีนะ ต้องรู้เรื่องปุ๊บ อุ้ยบ้า โอ้โห สรรพคุณขุนแผนเอาเข้าแล้วไง แม่ ยังกราบไม่ครบสามครั้งเลยล้มผ่านหลังนั่งวูบ โอ้ ไม่ไม่ ไม่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาของเขาดีจริงๆครูเขาแรงนะโอ้ยพอแผลพอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อีหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงอย่าใจเย็นจ้ะ
อะไร
ลุงไม่ต้องกลัวหนูนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงหนูเหนื่อยมากเลยเดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้อีหนูอีหนูตายแล้วตายแล้ว
อะไรอะลุง
อี ติดโอ้โหหมดแล้วนู่นนู่น
ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คอมคอมคอมแล้ว
โห โหพระมาอยู่กันเป็นฝูงเชียว
เอ้ย
ขอโทษจ้ะหลวงพ่อ
พระไม่ใช่วัวจะอยู่เป็นฝูงเป็นคอกนี่โอ้โหหมดแล้วหมดแล้วโอ้ยขุนแผนไปแล้ว
ขอโทษจ้ะ สาธุสาธุ
นี่ อีหนูไม่คันวิ่งพูดพลาดเข้ามาเนี่ยฮะ
เดี๋ยวจ้ะลุงใจเย็นๆก่อนจ้ะลุงลุงไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
เออ ไม่กลัวยังไงหรอ
หนูหนูเป็นคนดีจ้ะลุงเออลุงไม่ต้องกลัวนะหนูอะถูกคนน่ะเลยปล้ำมานะจ๊ะหนูก็เลยรีบวิ่งมาที่นี่เลย
มาคนเดียว
คนเดียวจ้ะ
<laughs> หรือว่าคุณแผน
กำลังจะตามมาไหมเนี่ย
จะออกฤทธิ์เขาแล้ว
ใช่หลังนี้ปะก็ไม่รู้
นะ เราเพิ่งขอเมื่อกี้นี่เอง อยากมีสาวๆอยากมีเมียเพิ่ม นี่ไง จัดมาให้แล้วหนึ่งคน
แล้ว
สวยซะด้วยสวยซะด้วย
คุยกับใครก็ไม่รู้
อีหนูลูก
จ้าลุง
อีหนูวิ่งพรวดพลาดเข้ามารู้ไหมลูกว่าบ้านนี้เนี่ย เป็นบ้านใครและเขาเป็นพ่อไม้รู้หรือเปล่า
เออคือว่า แม่หนูว่าเขาเคยสั่งไว้อะจ้ะลุงถ้าหากว่าเดือดร้อนน่ะ ก็ให้รีบวิ่งมาที่บ้านหลังนี้เลยจ้ะ
วิ่งมาที่นี่เลย
จ้ะหนูก็เลยตั้งใจวิ่งมาอยู่ที่นี่เลยจ้ะ
เฮ้ย แล้วเขาเป็นพ่อไม้นะลูกนะ
ก็ก็ก็พอจะรู้มาบ้างอะจ้ะลุง
เขาไม่เคยมีเมียมานานแล้วนะ
จ้ะลุงจ้ะ
แล้ววิ่งมานี่เลยนะ
ตั้งใจมาเลยจ้ะ
ขุนแผนชัวร์ขุนแผนชัวร์
ใช่หลังนี้เปล่าก็ไม่รู้
ถ้ามาแบบนี้ เดี๋ยวต้องปล่อยของซะหน่อย
ลุง
ไม่ต้องกลัว
จ้ะ
ไม่ต้องกลัว
ลุง
อยู่เฉยๆเดี๋ยวลุงทำเอง
จ้ะ อะไรจ้ะลุง
อยู่เฉยๆไง
จ้าจ้า
เอ๊ะนี่เธอเป็นใคร ทำไมสวยอย่างนี้ ถ้ามาเป็นเมียพี่ต้องดีต้องเด่น
หนูเนี่ยนะลุง
พี่จะคอยดูแล
ตายแล้ว
ตั้งแต่เช้าจดเย็น จะคอยนวดคอยเน้นเนื้อเย็นคนดี
ไม่เป็นไรจ้ะ
พี่จะพาน้องไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่พาไปซื้อของดีมีค่า
โอ้สายเปย์ด้วย
จะให้ขับเฟอร์เรรี่ซีรีส์สี่ซีรีส์ห้าถ้าการดาแล้วจะพาไปแงบ
ฮะ
แงบทางแงบทางแงบทางแงบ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 เอ้าแงบทางแงบทางแงบทางแงบแงบทางแงบทางแงบทางแงบแงบทางแงบทางแงบทางแงบแงบทางแงบทางแงบแงบทางแงบทางแงบทางแงบแงบทางแงบทางแงบทางแงบแงบทางแงบทางแงบทางแงบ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 
โอ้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 
อีหนูอย่าดมอย่าดมอย่าดมมา
อย่าดมมาลุงไหน
อย่าดมมาเร็วเร็ว
หาไม่เจอลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวดมดมดมพาไปก่อน
นี่อ่ะลุงนี่ก็ได้จ้ะอ่ะ
ฉุนเลยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวลุง
จะเป็นลมจะเป็นลม
โอ้โหแหมนี่ลุงยังไม่ทันนกกระจอกกินน้ำเลยก็หมดแรงซะแล้ว
เฮ้ย จะไม่ดูถูกลุงอย่างนี้นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงแป๊บนึงนะจ๊ะลุงแป๊บนึงจ้ะ
อะไรอะไรลูกอะไรลูกเดี๋ยวพักแป๊บนึง โอ้ยหลวงพ่อ
เดี๋ยว
แย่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 
อืมเกสรนี่ก็ลืมสังเกตไปเลยว่าลุงคนนี้น่ะ
ขาเขินสั่นหมดเลย โอ้ย ไม่เคยเจอสาวๆอย่างนี้
หน้าตา คล้ายๆกับผู้ชายที่อยู่ในรูปที่แม่สายน่ะเคยให้เอาไว้และแม่ก็เคยบอกถ้าเดือดร้อนน่ะให้วิ่งมาที่บ้านหลังนี้
เฮ้ย
ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่าถ้าใช่นะแสดงว่าเกสรน่ะก็ต้องมาถูกบ้าน
ขาเขินสั่นไหม
เออเออลุงจ๋า
จ้า
ลุงลุงหายเหนื่อยยังจ๊ะ
ไม่บูนไม่เหนื่อยลูกไม่เหนื่อยแล้ว
โอ้โอ้โอ้ ลุง ลุงมีร่างทรงด้วยเหรอจ๊ะลุง
มันมันสั่นเองลูกเอ้ย
อ๋อเดี๋ยวลุงลุงจ๋าลุงใจเย็นๆนะจ๊ะเดี๋ยวลุง
เฮ้ย ยังไงลูกยังไง
เดี๋ยวลุงยืนตรงนี้นะลุงยืนเฉยๆนะจ๊ะยืนพักเหนื่อยแล้วลุงน่ะก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวหนูอะทำเองจ้ะ
ได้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  จ้าจ้า
แป๊บนึงนะจ๊ะ
เฮ้ย ไอ้ของแบบนี้มันต้องช่วยกันทำสิลูก
เอาเถอะหน้าเดี๋ยวลุงรอแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวหนูอะหาของแป๊บเดียวจ้ะ
จ้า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  หาของด้วย
เออ
อุบะอุบะ
เฮ้ยแล้วรูปได้หยิบมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เออ สาธุพอแผนพอแผนออกฤทธิ์พอแผนออกฤทธิ์แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เอ๊ะ เอ๊ะหรือว่าจะลืมไว้ที่บ้าน
ของไม่หายากจ้ะ
แป๊บนึงจ้ะลุงไม่มีอะไรจ้ะหาของแม่ให้มาจ้ะแป๊บแป๊บ
อู้ ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
นี่นี่ จะแล้วจะแล้ว
<coughs> โอ้ย
ต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
จะตายซะก่อนมั้ง <coughs>
พร้อมไหมจ้ะลุง
พร้อมจ้ะ
ยืนเฉยๆจ้ะลุง
ยืนเฉยๆจะยืน
ทำหน้าหล่อๆนะลุงนะ พร้อมแล้วจ้ะจ๊ะ เริ่มแล้วนะลุง
อะไรนานจัง อุ้ย ทำไมหาของนาน
คล้าย
เอ๊ะ
น่าจะใช่
มองหน้าเรา แล้วก็ไปมองตูด มองหน้า
เหมือนอยู่นะ
แล้วก็ไปมองตูด หรือหน้าเราจะเหมือนตูด
อุ้ยเหมือนเลยลุง
เฮ้ย
อ่ะ
จะบ้าหรือไงอีหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวลุง
หน้าสวยๆกลมๆแบบนี้จะเหมือนได้ยังไงลูก
เดี๋ยวลุงจ๋า
หน้าล้านแปดเชียวนะ
ลุงใจเย็นๆก่อน
พูดทั้งหมด หมดสภาพเลย
ลุงเข้าใจผิดแล้วจ้ะที่หนูบอกว่าเหมือนน่ะไม่ได้เหมือนอย่างที่ลุงคิด
อ้าวแล้วอีหนูบอกเหมือนเหมือนอะไรลูก
อ่ะ หนูหมายความว่าลุงน่ะ รู้จักผู้หญิงที่อยู่ในรูปนี้หรือเปล่าจ๊ะแล้วผู้ชายคนที่อยู่ในรูปน่ะใช่ลุงหรือเปล่า
สายใจ
เฮ้ย ลุงรู้จักแม่สายด้วย ต้องใช่แน่ๆเลย รู้จักไหมลุง จะเจอพี่แผนแล้ว
เมื่อยกภาพขึ้นมาดู ออกพยา ก็รู้เรื่องหมด
ต้องใช่แน่ๆเลย
น้ำตาไหล ใจสลด ต่าง ผมหยด
ได้เจอพี่แผนแล้ว
รินไหล เอามือจับ รับมาจูบ จำได้ ว่ารูป สายใจ ใจ
ลุงรู้จักแม่สายด้วยต้องใช่แน่ๆเลย
สายใจจริงๆด้วย
ลุง
หนู
เอ่อลุงจ๋า ลุงใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
หนูเอาเอารูปนี้มาจากไหนลูก
ถ้าหากว่าลุงน่ะ รู้จักผู้หญิงที่อยู่ในรูปนี้แสดงว่าลุงก็คือพ่อออกพญาเดชาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ลูก
พ่อ
ฮะ พ่อ
ใช่พ่อจริงๆด้วยเฮ้ยเกสรดีใจจังเลย
พ่อ
จ้า
โอ้โถ
เฮ้ย
พ่อ
มาถูกบ้านแล้ว
โอ้โห หางอกมาบานเลย
เดี๋ยวพ่อจ๋า พ่อ
ฮะ
เดี๋ยวพ่อใจะเย็นๆก่อนพ่ออย่าเพิ่งคิดมากเกสรน่ะเป็นลูกก็จริงแต่เป็นแค่ลูกลูกสะใภ้จ้ะ
เฮ้ย
ลูกไพ้อะลูกไพ้
อ๋อเป็นแค่ลูกสะใภ้
จ้า
หดไปหน่อยแล้ว
พ่อจ๋า
เออไม่ค่อยมีแล้ว
เกสรดีใจจังเลย
เออ เออคือ พ่อเนี่ยเป็นพ่อออกพยาเนี่ยรูปพ่อกับแม่สายใจถ่ายกันเมื่อตอนหนุ่มๆสาวๆ
จ้ะพ่อแม่สายน่ะเขาเคยสั่งเอาไว้ถ้าหากว่าเกสรเดือดร้อนน่ะ ก็ให้รีบมาที่บ้านหลังนี้มาที่บ้านของพ่อออกพญาเดชานะจ๊ะ
แล้วแม่สายอยู่ไหนลูก
ตอนนี้แม่สายน่ะ แกตายไปแล้วจ้ะพ่อ
สายใจตายแล้ว
จ้ะแต่ว่าพ่ออย่าเพิ่งเสียใจไปเลยนะ
โธ่ สายใจ
อย่างน้อยสายเลือดของพ่อกับแม่สายน่ะก็ยังมีชีวิตอยู่นะจ๊ะ
ลูกพ่อมีชีวิตอยู่อยู่ที่ไหนลูกพ่อจะไปรับเขามาอยู่ด้วย
ลูกของพ่อกับแม่สายน่ะก็คือพี่แผนยังไงเลยจ้ะพ่อ
ไอ้แผนที่มาอยู่กับพ่อนะลูก
พี่แผนน่ะเขาบอกเกสรว่ามาอยู่ในเมืองอยู่บ้านพ่อพญาเดชาเกสรตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจว่าจะใช่พ่อจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
ไอ้แผน พ่อนึกแล้ว ดีแล้วลูกพ่อนึกไว้แล้วว่าไอ้แผนมันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับพ่อหน้าตามันเหมือนสายใจเหลือเกิน
พ่
จ้ะพ่อแต่พี่แผนน่ะ
พ่อดีใจมาก
อพ่อจ๋า
ก็ยังไม่รู้
พ่อ
สายใจเก็บภาพเอานี้
นะจ๊ะ
พ่อ
ไว้นะลูกนะสำคัญมาก
พ่อ
ไม่เป็นไรลูก
จ้ะพ่อ
พ่อ
เฮ้ย
พ่อ
ไอ้ไอ้ผง
พ่อ
ไอ้ผงเป็นไร
เออมายังไงเนี่ยอีหมาเล็ก
เฮ้ย
เกสร
เออเกสร
พี่อะ
ไอ้ผงวิ่งหน้าตาตื่นมา
ใจร้ายนะ
ทำไมอ่ะ
พี่กับพี่แผนนะปล่อยให้ฉันลอยที่บ้านนอกบอกว่าจะกลับไปรับเนี่ยฉันนะโดนกำนันมันไล่ปล้ำมาก็เลยวิ่งหนีมาเลยเนี่ยมาตามหาพี่กับพี่แผน
กำนันอีกแล้ว
ดีนะว่ามามาบ้านถูกมาบ้านพ่อพญาเดชาพี่แผนอยู่ไหน
เออ เออลูก
ไอ้แผนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ฉันคิดถึงพี่แผนจะแย่แล้วพี่แผนน่ะพี่แผน
ไอ้แผนตอนนี้ไอ้แผนไอ้แผนไอ้ไอ้แผนไอ้แผนพ่อไอ้แผนไอ้แผนไอ้แผนถูกตำรวจจับเข้ามาในเมืองแล้วพ่อ
ไอ้แผนไปไหนแล้วไม่กลับมาด้วยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกจับตัว
รีบไปช่วยเร็ว
ตำรวจจับ
แผน
พ่อจ๋าพี่แผนโดนตำรวจจับทำยังไง
เกสร
ไปช่วยก่อน
ไม่ต้องตกใจลูกเกสรเก็บรูปอันนี้ไว้ให้ดีนะมันสำคัญมาก
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวพ่อเนี่ย จะเข้าเมืองหลวงไปช่วยไอ้แผนเองลูก
ได้จ้ะพ่อเรื่องนี้เกสรจะเก็บไว้เป็นความลับก่อนก็แล้วกัน
พ่อไปเถอะ
ไปไอ้ผงไปไปในเมือง
นะจ๊ะ จะไม่บอกพี่แผนรู้นะ
เกสรอยู่นี่นะ
อยู่บ้านนี้นะ
ช่วยพี่แผนให้ได้นะจ๊ะพ่อ พี่พงษ์ช่วยพี่แผนให้ได้นะ
ไป อยากตายเหรอ
ช้าก่อนแสนละวี
พ่อ
แผน แสนละวี
พ่อช่วยแผนด้วยพ่อ
หยุดก่อน ข้าขอ
มันคือนักโทษประหารนะ
ใจเย็นก่อน
โอ้พ่อจ้าพ่อจ้า
แผน
มันถึงเวลา
นี่จี้อะไรเรา
เลวร้าย แสนราวีมันคิดเอาผิดมาไป
พูดอะไรวะ
คนทั้งหลาย
เฮ้ย อะไร
ใจเย็นก่อน
ก็รู้
อะไร
ลูกเหมือน
อะไร
ชาวนาเมื่อหน้าหนาว ต้องมาตายเสียด้วยเจ้า พิษงู
มาช่วยแล้ว
มันคือนักโทษประหารชีวิต กล้าดีไงมาขวางกันวะ
แสนราวี
ใจเย็นๆก่อน
ทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ พ่อช่วยแผนด้วย
ผมมองให้แผน แสนจะสงสาร
ขอบใจมากนะไอ้ผง
เพิ่งรู้ว่าเป็น ลูกชายฉัน สุดจะรันทด อดกลั้น เมื่อความ ตายนั้นมาสู่ ได้โปรดจงฟังทั้งนี้ ทั้งแสน ราวี สหาย
พ่อลูก
เราขอ ประวิง เวลาไว้ ไม่ใช่ มาหมายลบลู เราขอเวลาก่อน
ถ้าหากท่านคิด
ไม่ต้องกลัวลูก
แบบนี้เราแสนราวีจะไม่ว่า
เราขอร้อง
ถ้าหาก
เราขอนะ
เกิดเรื่องขึ้นมา ใครจะ อาสารับรู้
ถ้าหากว่าท่าน รับผิด
แล้วไง
เราขอ อุทิศ รับแทน อย่าโกรธแค้น สหาย เรานี้จะไป ก็กู จะพาเจ้าแผน ไปสู่คดีเพราะถือว่ามี ประตู
ก็ได้ออกพยาเดชา
แล้วขอร้อง
แต่ท่านจำไว้นะ ถ้าเกิดเรื่องเดือดร้อนอะไรขึ้นมา ท่านรับผิดชอบด้วย
เราให้สัญญาขอบใจมากแสนลาวี
ไปเพื่อนไม่ต้องห่วงกูช่วยมึงเต็มที่
แผน เจ้ามั่นใจ ว่าเจ้าไม่ผิดเจ้าแน่ใจนะลูกนะ
พ่อไอ้ผมมันก็เป็นพยานได้ครับ
เป็นพยานได้
เอาถ้าอย่างนั้นไม่ต้องกลัวใครเข้าเฝ้าพระองค์ท่านเดี๋ยวพ่อช่วยเองไป
ได้ไปเลย
ไปลูก
เจ็บใจนัก ไอ้แผนกล้าทำร้ายนางข้าหลวงอังกาบให้แสนระวีไปตัดหัวอ้าว
ถอยบังคมพี่ข้าฟาบาท
เจริญสุขเถอะ ไหนวะ หัวของไอ้แผนน่ะ
ยังไม่ทันได้ประหารชีวิตไอ้แผนพี่อะค่ะในระหว่างกลางทาง ได้เจ้าออกพยาเดชา มาขอระงับการประหารชีวิตพี่อะค่ะ
อุบะ ไอ้ออกพญาเดชาเนี่ยนะ มันถือได้ยังไง กล้าระงับการประหารจากกู มันอยู่ที่ไหนไปนำตัวมาขึ้นเฝ้า
รับได้เก้าพี่อะค่ะ
โอหังนัก
ขอเดชะพุทธเจ้าค่ะ กระหม่อมออกพญาเดชา มาเข้าเฝ้าแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้ออกพญาเดชา มึงถือได้ยังไง ขาดราชโองการจากกู ไม่ให้ประหารชีวิตไอ้แผน
ขอเดชะ ในแผนนั้น เป็นบุตรชายของหม่อมฉันเองพุทธเจ้าค่ะ
ลูกของมึงอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไม
พุทธเจ้าค่ะ
ลูกมึงผิด กูสั่งตัดหัว มึงห้าม มันยังไงกัน
ขอเดชะฝ่าพระบาท กระหม่อมเชื่อมั่นในตัวของเจ้าแผน อันนี้สายใจคอจริงๆนะเจ้าแผน ไม่ใช่เป็นคนอันธพาล ไม่เคยทำร้ายใครก่อน ด้วยเหตุนี้กระหม่อมฉันจึงขอประวิงเวลา การประหารชีวิตเอาไว้เพื่ออยากให้พระองค์ท่านนั้น สืบสวนทวนความดูสักครั้งหนึ่งเถิดพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะฝ่าบาท ก็เป็นพ่อลูกกันนะ ก็ออกปากออกเสียงแทนกันได้และอย่างนี้ กฎมนเทียนของบ้านเมืองอ่ะมันจะศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงวะ
แสนลาวี คนทำผิดทุกคน เราไม่สามารถเลือกได้แต่เราให้โอกาสเขาได้ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ผิด แล้วเราไปจับตัวเขา แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นบาปเปล่าๆ
ไอ้ออกพญา มึงกำลังจะกล่าวหาว่ากู ตัดสินคนมั่วๆกูเห็นกับตากูเอง
หาไม่ได้พระเจ้าค่ะ แต่กระหม่อมฉันอยากให้พระองค์ท่านสืบสวนทวนความดูอีกหนึ่งครั้ง ถ้าเจ้าแผนผิดจริงกระหม่อมยอมถวายหัว กระหม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะ
มึงพูดแบบนี้ มึงหมายความว่ามีพยานหลักฐานอย่างนั้นเหรอ
กระหม่อมฉันมีพยานหลักฐานที่จะ มาชี้ความกระจ่างให้กับพระองค์ท่านแล้วพระเจ้าค่ะ
มึงไปนำมา
ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
ฝ่าบาทจะดีเหรอเพี่ยคะ
ให้โอกาสมัน
ไอ้ผง ผงเว้ย
ตัดสินกินเงิน ตัดสินไปสืบสวนส่วนพยาน
ไอ้ผงไอ้ผงไอ้ผง
ตัดสินกินเงิน
ไอ้ไอ้ผงไอ้ผง
ตัดสินไปสืบสวนส่วนพยาน
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ผงไม่เอาลูกมึงตะโกนทำไม
เสียงใครวะ
พ่อมาห้ามผม
ไม่เดี๋ยวหัวขาด
ผมต้องการความยุติธรรม
ไม่ได้
ตัดสินกินเงิน
เฮ้ยมึงเดี๋ยวไปพูดข้างในนู้น มึงพูดอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวตายกันหมดสามคนเลยนะลูก ไปไปไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่านสั่งเข้าเฝ้าแล้ว
แล้วแกไม่ต้องห่วงนะ
เออ
ลองนะข้ามมาสักคนนะ
เออ
ไม่ตายก็ติดคุก
ไอ้ไอ้ไอ้ผงมึงต้องรอดสิวะ
เขาเรียกเออนะเขาเขารู้
เออมึงจะตายจะติดคุกอย่างเดียวเลย
อยู่เฉยๆนะเงียบๆโปรดเงียบด้วย ปิดโทรศัพท์ด้วยครับ
กูเหรอ
เขาอะ
เมียวเมียวเมียว เมียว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  เฮ้ย ทำอะไรอะ
เขาเรียกว่าตวาดป่าหิมพานต์กันประมา
เสียงเหมือนแมวเลย มามาแล้วพุทธเจ้าค่ะพยานมาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ที่ตั้งเยอะแยะไม่เดินวะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เยี่ยม
เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย กูจำมึงได้ มึงคนร้ายนี่หว่าสารวีจับตัวมัน
เฮ้ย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 
เฮ้ย ทำไม
อย่านะเว้ย
ฝ่าบาท
ถ้าเกิดใครทำกิริยาไม่น่าไว้วางใจแล้วแล้วก็เราจะถือว่าบุคคลผู้นั้นจะพยายามฆ่าพยานปิดปาก
ทำไมวะ
ใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะไอ้ผง
มันขู่เรานะพี่อะค่ะ
อยู่เฉย
เฮ้ย
อะไรพระเจ้าค่ะ
มึงมาที่นี่ทำไม มึงเนี่ยเป็นผู้ร้าย
ผู้ร้ายเรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ
เอ้า ก็มึงอ่ะก่อคดีกับไอ้แผนพยายามฆ่า และที่สำคัญหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ด้วย
อ๋อนี่พระองค์กำลังจะบอกว่ากระหม่อมฉันเนี่ยสมรู้ร่วมคิดฆ่าคนตาย
เออ
หนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่
ถูก
ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันขอจับตัวเองไปติดคุกสามเดือน
เฮ้ย มึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย คนเราเนี่ยเขาทำผิด ก็ต้องมีการสืบสวน ขึ้นทรงขึ้นศาล จู่ๆจะมึงจะมาจับตัวเองไปติดคุกแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว
ขอเดชะหม่อมฉันไม่ยอมให้ใครมาตัดสินคดีความของกระหม่อมฉันหรอกพระเจ้าค่ะเพราะว่าถ้าเกิดคนอื่นมาตัดสินคดีความของหม่อมฉันเดี๋ยวคนอื่นก็กินเงินเรา
เฮ้ย มึงพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไร มึงว่าใครกินเงินอีก
ใครเป็นคนตัดสินคดีของไอ้แผนพระเจ้าค่ะ
ก็กูนี่ไงพระเจ้าเสือไทย
ก็พงนั่นแหละกินเงิน
เฮ้ย ไอ้ปากพ้อย
ไม่พ่อย
มึงพูดแบบนี้นี่มึงเงาหัวขาดนัก
ตายทั้งนั้น
อ่ะ มึงมาที่นี่ จุดประสงค์ของมึงคืออะไร
ก็ฉันมาเป็นพยานให้กับนายแผนพระเจ้าค่ะ
มึงนี่นะมาเป็นพยานให้แผน
ใช่
มึงชื่อว่าอะไรวะ
ชื่อผงพระเจ้าค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหน
บานสั่งสามเรือน
พ่อมึงมีไหม
ไม่มี
แล้วแม่มึงล่ะ
ไม่มี
แล้วเมียล่ะมีหรือยัง
ยังไม่เคยตกถึงท้องเลย ตอนนี้หิวเมียมาก
อืม
มึงจะบ้าหรือไงเมียไม่ใช่ของกิน
มึงกินเรื่อยหรอ
อยากกิน
กระต่ายมีขาวะ
สองขาพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย กระต่ายที่ไหนแล้วมีสองขา
อ้าวกระต่ายขูดมะพร้าวในครัวนั่นไงเรา
มึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ ใครเขาจะเอากระต่ายขุดมะพร้าวมาเป็นคำถาม ที่กูถามมึงนี่กูหมายถึงกระต่ายในป่าที่มีสี่ขา
อ้าวแล้วถ้าเกิดกระหม่อมฉันไปตอบกระต่ายที่อยู่ในป่าแล้วพระองค์แกล้งออกคำถามกระต่ายขูดมะพร้าวในครัวว่าไงล่ะเอออย่าเหลี่ยมกันนักอย่าเหลี่ยมกันนัก
แม่ ไอ้นี่นี่หัวแหลม
มาแต่แหลมแต่หัวอย่างอื่นก็แหลมด้วย
เฮ้ย อะไรเล่า
สายตา
อ๋อ มึงมั่นใจว่าไอ้แผนไม่ผิด
พระเจ้าค่ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้น มึงเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นยันจบ โดยที่เราไม่ต้องซัก
โดนสองขาเข้าไปไม่ซักเลยแค่
เฮ้ย ยอกย้อน เล่ามา
แล้วโดยกล่าวก็ท่านจะเล่าทั้งหมดโดยที่พระองค์ไม่ต้องซัก
มึงเล่ามา
วันเกิดเหตุเนี่ยเป็นวันลอยกระทงงานลอยกระทงเนี่ยเป็นงานประจำเดือน
เฮ้ย
อะไร
มึงพูดผิดแล้วเนี่ย
ผิดอะไร
ลอยกระทงเป็นงาน
ประจำเดือน
ผิดชัดๆเป็นงานประจำปี
ถูก ลอยกระทงลอยเดือนไหน
สิบสอง
เดือนสิบลอยไหม
ไม่ลอย
เดือนสิบสิบเอ็ดลอยไหม
ยังไม่ถึง
อ่ะก็เป็นงานประจำเดือนสิบสอง จัดทุกปี
หยอกย้อนจริงๆอ่ามึงเล่าต่อมึงเล่าต่อ
ฉลาดมึงฉลาด
อ่ะก็หม่อมฉันเนี่ยนะ ได้เราพ่อพญาเดชาไปเที่ยวงานเพราะว่าพระองค์พระเจ้าเสือไทยเนี่ยนะจะเสด็จจะเสด็จไปเป็นประธานในงานเพื่อจะเอาใบตองลงไปแช่น้ำ
เฮ้ย ผิดอีกแล้ว
ผิดอะไร
ใบตองลงไปแช่ที่ไหนล่ะ
อ่ะฮะ
เขามีแต่เอา ไปลอยไปลอย
อ่ะใบตองเอ้กระทงทำจากอะไร
ก็ใบตองไง
แล้วลอยไปแล้วเก็บขึ้นมาไหม
ลอยไปแล้วจะเก็บมาทำไมก็ปล่อยลอยไปเลย
อ้าวมันก็แช่อยู่ในน้ำนั่นแหละ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่